มาแล้ว
อุ้ย
โอ้ยพี่พจน์โดดยิง
อือหือ
เอ้ย เอ้ยเท่ากันแล้วว่ะตอนนี้
ไง
โหเออสูสีสูสี
รู้จักไก่ฟอร์มตึงไหมครับฮัลโหล
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอม 1,000,000% จ้า อีอี
มาตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกันนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่หนุ่ยจะมาทำการ 1v1 กับพี่พจน์พาซ่านะครับผมโดยที่วันนี้เราจะให้ไข่ตุ๋นเป็นกรรมการเหมือนเดิม น่าจะไหวนะตุน
ครับผมโอ้สบายสบายผมบอกเลย
แล้วพี่พจน์เขาไม่ค่อยได้ฝึกด้วยพี่บอกเลยโอ้
อืม
หลอมหลอม
หลอมหลอม
เหมือนเอาหัวแคนมาเชือดปะเนี่ย
ใช่โอ้พี่คอยดูนะคลิปนี้ออกไปเนี่ยน้องๆจะได้เห็นว่าสองคนเนี้ยใครเก่งกว่ากัน
จัดไปเดี๋ยวรู้เลย
ครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนจะกดเริ่มเกมพี่บอกก่อนนะพี่พจน์ครับขออนุญาตเอาจริงนะครับพี่ ขออนุญาตไม่ออมมือนะครับใส่ไม่ยั้งแล้วกันจัดมา
จัดไปพี่แต่ว่าพี่พจน์ก็โหดใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยเขาไม่ได้ฝึกเลยจะมาโหดได้ไง
หลังๆนี่เขาทำคลิปแนวไฮไลท์ยิงหัวเยอะมากเลยนะ
เขาอาจจะแบบไปยิงกับบอทหรือเปล่า
โอ้คอยดูคอยดูมา
ฟุกก็เปล่า บอกก่อนนะครับจังหวะนี้ถ้าพี่พจน์ดูคลิปนี้อยู่นะครับพี่ระวังหัวพี่ไว้ดีผมบอกเลย
นี
ลงหัวโยก่ นี่ไงนี่ไงมาดิมาดิ ตึ๊ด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 
เขาเหมือน พี่พจน์เขาอยู่ไกลมากเลยนะ
ใช่ ไกลดิ นี่ไงโดนไปดิอู้เจ็บเจ็บเจ็บ
อ้าวอ้าวอ้าวเจ็บ
แลกกันแลกกันแลกกัน อย่านะอย่านะ
พี่ผมขอเน้นๆที่หัวได้ไหม
ได้จัดไปน้อง นี่หัวไม่ได้เนี่ยไม่โดนอีก มาเข้ามาเข้ามา มีตั้งไอวอลล้อมด้วย โทษทีพี่ช่วงนี้อัดตัวบ่อยไปหน่อยเดี๋ยวจะขอหัวแล้วนะรอบนี้ เห็นไหมว่า
โหพี่พจน์ไม่ค่อยเข้ามาเลยนะ
ไปไกลจังเลยอะครับน้องๆคิดถึงพี่ฮัลโหล นี่ไงมาดิ มาดิไม่โดนดิติดไอวอล
ติดเอง
นี่ไงเอาดิ
เออเจ็บไปดิ
เฮ้ยไม่โดน มาสิครับก็มาดิครับ วิ่งใส่ด้วยพี่อะ
เอาไงฮะเอาไงฮะ
พี่อะคนจริงฮัลโหล ยังไงดีพี่
คือ
ลงหัวแตกอุ้ย
ตอนนี้ก็ ปาไป5 นาทีแล้วนะครับผม
นกตายเกลื่อนในวันนี้นี่ไงอุ้ยเดี๋ยวนอกวง อุ้ย
อ้าว เรียบร้อย
อะไรวะ เฮ้ยยิงตั้งเยอะทำไมเขาไม่โดนหัวบ้างเลย
โอ้ย
ไม่ตุนพี่เมื่อกี้มันยังไม่เข้ามือไงยังไม่เข้าฝักไง
โอเค อันนี้เครื่องอุ่นแล้วใช่ไหมเครื่องอุ่นแล้ว
อุ่นวอร์มมาแล้วมา
จัดไป
ในเวลาจริง
พี่พศมึนเล็กน้อยนะเมื่อกี้ หมุนรอบนึงปุ๊บเอาหันไปผิดด้านประตูหาย
อุ้ย
อ้าว พี่ เม็ดเดียวเน้น
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ฟุกเปล่าน่าจะฟุกมั้ง
ๆโอ้อันนี้ต้องรอดูตาหน้า
บังเอิญเกินบังเอิญไป
บังเอิญมากเลยนัดเดียวหัวแตก
อะไร
นี่ก็แม่นเกิน
ไหนตะโกนบอกพี่พจน์ก่อนพี่พจน์เจอกันหลังลงรถนะพี่
โอเคหลังลงรถนะพี่พศโอเค
โอเคเจอกันหลังลงรถตอนเซเว่นปิดอ่ะ อันแน่เล่นเหลี่ยมบอกว่ามาลงรถ อยากขับไปโรงงานเหรอจ๊ะ
โอ้พี่หนุ่ย โอ้นี่ก็เกิน
บอกว่าให้มาหลังลงรถก็ยังจะเข้าโรงงานอีกพูดไม่ฟังฮัลโหล
เครื่องอุ่นแล้วเครื่องอุ่นแล้ว
เม็ดเดียวแตกสะดุ้งไปดิพี่
เดี๋ยวผมถ้าพี่พศเอาจริงนะผมว่าพี่ไม่รอดแน่ผมบอกเลย
เฮ้ยไม่หรอก พี่ฝึกมาน้อง มาสิครับนี่ไงยิงตาตุ่มไป เข้าหัวเข่าจังหวะนี้ นี่ไงอัดตัวไปหนึ่งดอก
เออเออเออ
นี่แค่ค่อยขู่นะยังไม่เอาหัวนะ ยังไม่เอาหัวนะฮัลโหล
นี่พี่โอ้โหโหดเกินท้าหัวแคนได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไม่ยอมไม่ได้ทำตามคำสั่ง FC เขาอยากเห็น ก็จัดให้คนดูเขาหน่อยคนดูเขาอยากเห็นเขาเรียกร้องกันมา นี่ไงนี่ไง ไม่รู้ละจังหวะนี้เฮ้ยหน้าพี่เลย นี่ไงมาดิครับ มาดิไม่โดนอีก ไม่โดนอีก เหมือนยิงยากจริงๆตั้งหลักก่อน ไงวงบีบแล้ว อุ้ย
เอา พี่หัวแตกอีกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้คอมมันแหลกๆไงมันหน่วงๆนิดนึงอ่ะเปิดคอมเล่นมานานแล้ว
อ๋อ ไหนบอกว่าพี่พศไม่ได้ฝึกไงโคตรผิวเลยเนี่ย
ทำไมเขาผิวผิดปกติวะมันไม่ใช่แล้ว
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย
มาดิครับ มาดิครับอุ้ยแรงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยหัวอีกแล้วหัวอีกแล้ว
หมวกหลุดหมวกหลุดแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อเมื่อกี้ใส่หมวกก็ลืมรัดไอ้นี่ไงที่รัดคาง โอ้ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก อุ้ย
เฮ้ยโหดเกิน
เดี๋ยวทำไมหมวกพี่มันเปราะบางจัง
พี่เอาหัวไปชนกระสุนเขาทำไมนะไปหม่งกระสุนทำไมนะ
พี่ยืนเฉยๆตูน
เอาไงพี่หนุ่ยเอาไงพี่จังหวะนี้พี่พศมาแล้ว
เอาไงอ่ะเนี่ย จูบกระสุนผมสิจูบกระสุนผมไหมล่ะจูบกระสุนผมไหมล่ะฮัลโหล
เออ เออ
จูบกระสุนผมไหมล่ะฮัลโหลเอาอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
ถึงจะต้องพันยาตั้งไอ้ว่าพันยาบอกเลย
โอ้ย
ถอยก่อน
เขาใช่ไหม
เราเนี่ย ยาหมดแล้วเนี่ยฮัลโหล นี่ไงอุ้ย ไม่ได้กินผมหรอก ไม่ได้กินผมหรอกผมบอกเลย นี่ไงนี่ไงเกือบหัวแล้วนะเกือบหัวนะ มาดิมาดิ โหพี่จะแอบไปถึงไหนนะพี่เอามายิงเลย นี่ไงนี่ไง
อ่า
ไม่ปิดไอวอลเหรอจ๊ะหืม
เรียบร้อย มาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยพี่พจน์โดดยิง เอ้ย เอ้ยเท่ากันแล้วว่ะตอนนี้
ไง
โอ้ยสูสีสูสี
รู้จักไก่ฟอร์มตึงไหมครับฮัลโหล มาฟิลกำลังได้
แล้วตอนนี้พี่พจน์เขาซ้อมแล้วตอนเนี้ยเขาวอร์มรอพี่เรียบร้อยแล้ว
บอกเขาเก็บหัวดีๆนะเก็บหัวไม่ดีหัวแตกนะบอกก่อนเก็บหัวไม่ดีหัวแตกนะครับพี่เก็บหัวไม่ดีหัวแตกนะ เกือบโดน คุณหมอเป็นคนเจ็บ ไม่โดนอีก
โอ้ผิวจ้า
หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไงอู้ยเดี๋ยวได้ปืนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยหัวสั่น
ถอยก่อน กินไม่ค่อยดีมีย่อมีย่อมีย่อ ดูเขาดูเขาโคตรกวนอ่ะโคตรกวนอ่ะดูดิ ดูย่อ
อะเดอะเดอะเด
เล่นมาเล่นเชิงกับผมเหรอพี่ฮะเล่นเชิงกับผมเหรอ มาเล่นอุ้ยอุ้ย พี่จะเชิงไปไหนอุ้ย
พี่หนุ่ยก็ใช้ลูกซองหรือทอมสันสู้เขาบ้างดิพี่
ไม่เอา Desert เนี่ยแหละปืนโปรดพี่แล้ว
อ๋อโอเค
มันเท่ดีเวลาเข้าหัว
พี่พศขอหนึ่งฉากหน่อยหัวแตกอ่ะ
อุ้ย อุ้ยดุ้ง มาดิ แป๊บนึงเงินหมุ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 นแหมพันยาก่อนใจร่มพี่ เวลาเหลือเยอะ ใจล่มๆ ทางนี้อยู่ทางนี้ เอาออกซ้าย สวยอุ้ย ซ้ายอุ้ย
เรียบร้อย พี่พศมองฟ้าด้วยฮัลโหล
จ้าจ้าแอ๊กแอ๊กยิงได้แล้วแอ๊กจ้า
โอ้โหดมาก
เต็มที่เลยพี่
เข้าหัวเลย
น้องๆอยากเป็นกำลังใจให้พี่หนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยครับผมนี่เอาดิเอาดิ
พี่หนุ่ยพี่ ผมอยากเห็นพี่ตีตื้นพี่พศอ่ะพี่
จัดไปน้องอ่ะทีนี้เปลี่ยนข้างเลยฮัลโหล ไม่ให้คืนหรอก
เอาละจังหวะนี้
มาดิมาดิ ก็มาดิครับพี่ก็มาดิครับ
เกมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
ก่อนเปลี่ยนทางก่อน
เฮ้ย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  ตอนนี้เขากำลังเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่นะฮะ
เอาดิรอทางนี้ด้วยเอาดิ อ๋อจะไปตรงนู้นใช่ไหมได้
อืม
จัดให้จัดให้จัดต้องการที่โล่งๆแบบหน้าบ้านอะไรอย่างงี้หน้าบ้านหน้ามอง เราการเคลื่อนไหวพี่ไม่ได้หรอกตุนพี่บอกเลย ไปไหนนะ
ใช่โอ้โหจับหากันไม่เจออะบอกเลย
ไอ้วอลก็เยอะเกิน แหมยืนล่อยืนล่อ อู้เดี๋ยว นี่ก็เวอร์เกินไหนๆจะโดนต่อยด้วย มาดิ
เออเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ยิงไม่โดนหัว
เชิงเยอะเชิงหนาเชิงหนาเดี๋ยวก่อน reload ก่อน รักษาระยะก่อน พี่ว่ามุมนี้ขึ้นนะเขาดูขัดดันไอวอลนะ มาแล้วมาแล้ว หัวแตกแล้วพี่เกือบ หัวแตกก็แล้วครับฮัลโหล
เฮ้ย
ไม่ยอม
เฮ้ยสี่เท่าสี่เท่า
ไม่ยอมเรื่องอะไรเราจะยอมฮัลโหล